สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราพาไปที่ร้านเปลวชาบูบุฟเฟ่ย่านถนนเตาหลวงในตัวเมืองสงขลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นร้านชาบูแนวขนหัวลุกเลยครับ เป็นการยกป่าช้ามาประดับตกแต่งร้านแตกต่างจากที่อื่นนะครับ แต่วันนี้ครับทีมงานตัวพ่อไม่ได้พาไปกินชาบูนะครับ แต่ว่าเราพามากินทุเรียนหมอนทองนี่ครับ ทุเรียนหมอนทองลูกโตโตสุกคาต้นแบบนี้ครับ ตอนนี้ครับทางร้านเปลวชาบูบุฟเฟ่นะครับ ได้ ทางเจ้าของร้านนะครับ คือคุณกรีธาพลณสงฆ์หรือว่าคุณบอลครับ ได้นำทุเรียนหมอนทอง จากสวนของตัวเองครับ ที่บ้านที่จังหวัดชุมพรนะครับ มาเปิดวางขายอยู่หน้าร้านนะครับ เนื่องจาก ช่วงโควิดนี้ร้านชาบูเงียบๆหน่อยครับ ทั้งเรื่องของมาตรการโควิด เว้นระยะห่างจำกัดเวลาอะไรพวกนี้แหละครับทำให้ลูกค้าลดลง ทีนี้ก็ รายได้การขายชาบูก็ลดลงไปด้วยนะครับ ทางรอดก็คือต้องหาอะไรมาเสริมครับ คุณบอลก็เลยเอาทุเรียนหมอนทองนะครับ จากที่จังหวัดชุมพรนะครับ มาขายที่หน้าร้านเปลวชาบูแบบนี้แหละครับ ลูกค้าก็แวะเวียนกันมานะครับ นี่ครับคุณบอลครับ กรีธาพลเจ้าของร้าน และก็เจ้าของสวนทุเรียนด้วยนะครับ โดยเอาทุเรียนจากชุมพรมาขาย มีการแจ้งทาง Facebook แล้วก็ทาง LINE ของร้านนะครับ คนที่เป็น ลูกค้าของร้านชาบูอยู่แล้วก็เห็นก็มาซื้อครับ นี่ดูสิครับเนี่ยเป็นทุเรียนหมอนทองที่สุกคาต้นนะครับ รับประกันเนื้อด้วยครับ นี่แกะปอกเอาเฉพาะเนื้อบริการ เต็มที่เลยครับ เรียกว่าซื้อปุ๊บเนี่ยกินปั๊บได้เลยครับ อร่อยได้ทันทีมีลูกค้า มาแวะเวียนมาซื้อกันแบบนี้แหละครับ มีการเว้นระยะห่างอะไรครับ นี่ครับบรรยากาศที่ร้านชาบูเปลวชาบูนะครับ ปกติก็จะเป็นร้าน ชาบูครับ นี่ตอนนี้มาขายหมอนทองพรีเมียมครับ โลละ160 บาท สุกธรรมชาติ รับประกันเนื้อเลยครับ เรียกว่า อร่อยเหมือนกับกินใต้ต้นเลยครับ เดี๋ยวเรามาฟังคุณบอลบอกที่มาที่ไปของการขายทุเรียนหมอนทองครับ
ครับช่วงนี้ก็ทางร้านเปลวชาบูก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ระลอก 3 นะครับ ก็ตอนนี้ก็ลูกค้าน้อยลงจากมาตรการที่เขา เว้นระยะห่างของการแพร่ระบาดเชื้อโควิดนะครับ ตอนนี้ก็ได้นำทุเรียนจากที่บ้านมาขาย เพื่อเสริมรายได้ให้กับร้านเพื่อให้พยุงร้านได้นะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมานิดนึงสำหรับการขายทุเรียนเพราะตอนนี้กำลัง เป็นทุเรียนปีละครั้งนะครับจะขายปีละครั้งของที่สงขลานะครับ เพราะทุเรียนมาจากชุมพรที่สวนตัวเองที่ชุมพรครับ ก็ธุรกิจทุเรียนตอนนี้ก็ดีขึ้นพอได้ช่วยพยุงร้านได้
นี่ครับ ลูกค้านี่ มาเลือกซื้อกัน อย่างต่อเนื่องทั้งวันเลยครับขายมา3วันแล้วครับ นี่ช่าง กิโล เขียนราคาแล้วก็เอาไป แกะเปลือกออกนะครับ ใครที่จะซื้อทั้งลูกก็ได้ไม่แกะก็ได้ใครที่จะให้แกะเปลือกออกเอาไปกินทันทีนี่ก็ได้เลยครับลูกค้ามารอ ซื้อทุเรียนกันตั้งแต่เช้าเลยครับกิโลละ160 บาทรับประกันความอร่อยสุกคาต้นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับหอมหวานจริงๆครับ ทุเรียนสุกคาต้นเนี่ย นี่คุณบอลขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงลูกค้าครับ
ทุเรียนที่นี่เป็นไง
อร่อยค่ะ เนื้ออร่อย อร่อย คุ้มซื้อคุ้มค่ะ
ราคาเป็นไงบ้างครับราคา
ราคาก็โอเคนะคะ สมราคา
นี่ครับได้แล้วก็ใส่ถุงใส่กล่องพาไปกินที่บ้านนะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากกินทุเรียนหมอนทองเกรดพรีเมียมสุกคาต้นเรียกว่า เนื้อนี่หวานละเอียด กลืนเนี่ยละลายในปากเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับไปได้ครับที่ร้านเปลวชาบูบุฟเฟ่นะครับตอนนี้มีหมอนทองขายอยู่ครับ นี่ก็เป็นทางเลือกและก็ทางรอดในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับใครพอที่จะขยับขยายหรือทำอะไรได้ครับนอกเหนือจากอาชีพที่มีอยู่แล้วครับก็ ทำกันก่อนเลยครับเพื่อที่จะ ให้รอดผ่านพ้นช่วงสถานการณ์โควิดนี้ไปได้ครับสู้ๆทุกคนครับ
ได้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  ได้จานเลยว่าของอะไรเนาะ